ก่อนอื่นที่เราจะมารู้จักวิธีการปลูกบัวนะครับ เราก็ต้องมารู้จัก สายพันธุ์ต่างๆของบัวก่อน ส่วนที่ ใช้ในการขยายพันธุ์นะครับของบัวกลุ่มแรกที่จะพูดถึงก็คือ กลุ่มบัวหลวง เวลาที่เราซื้อ สั่งบัวมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ สิ่งที่เขาจะส่งให้เราเนี่ยนะครับสำหรับบัวหลวงเนี่ยก็คือไหลบัวนะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนที่เราเรียกกันว่ารากบัวนะครับ ที่เอามาเชื่อม ทำขนมรากบัวทานนะครับ ส่วนนี้นะครับ เราก็จะเอาส่วนรากบัวส่วนนี้นะครับ เอามาแช่น้ำนะครับ โดยมาถ่วงกับก้อนหินเนี่ยให้มันจมน้ำ ด้วยความลึกขนาดเดียวกับอ่างที่เราจะทำการปลูกบัว แช่จนกระทั่งมันจะมีใบแตกออกมา จากไหลบัวเห็นไหมครับ ลักษณะแบบนี้ นะครับ เราก็จะมีรากเนี่ยนะครับ แตกออกมานิดหน่อยนะครับ จากตัวไหลบัว นะครับ ระยะแบบนี้ ใช้ได้ละ เราสามารถนำมา ปลูกได้แล้วนะครับ บัวกลุ่มหนึ่งก็คือบัวฝรั่งนะครับ บัวฝรั่งเนี่ยจะส่งมาเป็นเง่าบัวลักษณะแบบนี้ นะครับ ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ปลูกง่ายด้วยนะครับ ชื่อบัวฝรั่งนะครับ เป็นบัวจากต่างประเทศ จากทางยุโรปทางอเมริกานะครับ แต่ว่า สามารถปลูกได้ดีในเขตร้อนบ้านเรานะครับ แล้วบัวกลุ่มสุดท้ายนะครับ ก็คือกลุ่ม บัวสาย บัวผัน บัวยักษ์นะครับ บัวกระด้ง กลุ่มนี้นะครับ จะมาลักษณะเป็นหน่อแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นบัวยักษ์แต่ว่าหน่อมันเล็กนิดเดียวนะครับ ไม่รู้มองเห็นกันหรือเปล่าเนาะ นี่ครับ อันนี้เป็นหน่อของบัวยักษ์นะครับ 3 กลุ่มนี้จะมีการปลูก วิธีการปลูกที่แตกต่างกันนะครับ สำหรับการเลือกภาชนะในการปลูกบัวเนี่ยนะครับ ภาชนะที่ใช้สำหรับการใส่ดินเนี่ย ถ้าเป็นบัวฝรั่ง เราจะเลือกภาชนะที่มีปากกว้างสักหน่อยนะครับ ประมาณสัก 40-50 เซนขึ้นไปนะครับ เพราะว่าบัวฝรั่งเนี่ยจะเติบโต ขนานไปกับพื้นดินนะครับ ยาวไป นะครับ ทั่วอ่าง ถ้าเราใช้ภาชนะที่มีปากแคบเนี่ย การเจริญเติบโตของบัวฝรั่งก็จะไม่ดี แต่ถ้าเป็นภาชนะในการปลูกบัวผัน บัวสาย บัวกระด้ง บัวยักษ์ ภาชนะที่เหมาะสมก็คือภาชนะที่มีทรงสูง นะครับ เพราะว่าบัวกลุ่มนี้จะเติบโตในแนวตั้งขึ้นมา สำหรับบัวหลวงเนี่ยก็จะเป็นภาชนะ ที่มีปากกว้างเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ จุดินได้ค่อนข้างมาก เพราะว่าการเติบโตของบัวหลวงเนี่ยดินมีความสำคัญมากกว่าน้ำ ขณะที่กลุ่มบัวผัน บัวฝรั่งน้ำระดับน้ำที่มีความลึกเนี่ย มีความสำคัญมากกว่าดินนะครับ ในการปลูกบัวเนี่ยนะครับ เราจะต้องทำการใส่ปุ๋ยรองก้น อ่างบัวก่อนนะครับ โดยปุ๋ยที่ใช้เนี่ยนะครับ ก็จะประกอบด้วย ปุ๋ยเคมีนะครับ สูตรเสมอ 15 15 15 หรือ 16 16 16 ใส่ไปประมาณ หยิบมือหนึ่งนะครับ ขนาดนี้ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ถ้าเราใส่ปุ๋ยเคมีลงไปเยอะเนี่ย บัวเนี่ยอาจจะช็อกปุ๋ยนะครับ แล้วก็ทำให้ใบเนี่ยหงิกงอ นะครับ แล้วก็ใบหรือว่าใบไหม้เนี่ยเสียหายได้นะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะใส่ แคลเซียมลงไปนะครับ อันนี้เป็นกระดูกป่นนะครับ หรือว่าเราอาจจะเอาเปลือกไข่เนี่ยมาป่นแล้วใส่ลงไปก็ได้ นะครับ ใส่ลงไปสักประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่ ปุ๋ยอินทรีย์ที่หมักแล้วนะครับ ไม่ใช่เป็นปุ๋ยหมัก หรือว่าปุ๋ยมูลไส้เดือน มูลสุกร มูลไก่ก็ได้ที่หมักแล้วเท่านั้นนะครับ ใส่ลงไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ นะครับ อย่าใส่เยอะนะครับ ถ้าใส่เยอะเนี่ยนะครับ มันจะทำให้น้ำเนี่ยเขียว นะครับ มีสลายเกิดขึ้นได้ ถ้าเกิดว่าเราใส่ ปุ๋ยที่ยังไม่ได้หมักนะครับ เช่นปุ๋ยพืชสด ปุ๋ยคอก ลงไปในอ่างเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เกิด การเน่าเสียของน้ำ แล้วก็เกิดความร้อนใต้อ่างเนี่ยทำให้บัวเนี่ยตายได้ เพราะฉะนั้นปุ๋ยอินทรีย์ที่ใส่ลงไปเนี่ยจะต้องเป็นปุ๋ยที่ผ่านกระบวนการหมักแล้วเท่านั้นนะครับ ซึ่ง ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยที่ใส่ลงไปเนี่ยจะให้ธาตุอาหารรองแก่พืช ถ้าเกิดว่าเราใส่ ปุ๋ยที่ยังไม่ได้หมักนะครับ เช่นปุ๋ยพืชสด ปุ๋ยคอก ลงไปในอ่างเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เกิด การเน่าเสียของน้ำ แล้วก็เกิดความร้อนใต้อ่างเนี่ยทำให้บัวเนี่ยตายได้ เพราะฉะนั้นปุ๋ยอินทรีย์ที่ใส่ลงไปเนี่ยจะต้องเป็นปุ๋ยที่ผ่านกระบวนการหมักแล้วเท่านั้น ปุ๋ยเคมีสุดเสมอจะให้ธาตุอาหารหลัก แล้วก็แคลเซียมซึ่งเป็นธาตุอาหารรองที่จำเป็นกับบัวมากเลย โดยเฉพาะบัวในกลุ่มบัวหลวงนะครับ จะทำให้การชูช่อก้านใบต่างๆนั้นเนี่ยชูช่อได้สวยสูง แล้วก็ใบไม่ค่อยหัก หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยรองก้นไปแล้ว เราก็จะนำดินมาใส่ในอ่างนะครับ สำหรับดินที่ใช้เนี่ย เป็นดินที่ขุดเอาแถวบ้านนะครับ จะเป็นดินร่วน ดินทราย ดินเหนียวก็ใช้ได้ดีทั้งนั้นนะครับ ดินเหนียวเนี่ยจะสามารถปลูกบัวได้ดีที่สุด แต่ดินร่วนและดินทรายก็สามารถปลูกได้เช่นเดียวกัน แต่มีข้อพึงสังเกตนิดนึงก็คือว่า ถ้าเป็นการปลูกบัวหลวงซึ่งมีขนาดใหญ่ มีดอกตั้งสูง มีก้านใบที่ตั้งสูง จำเป็นจะต้องใช้ดินเหนียวในการปลูก เพราะถ้าเป็นดินร่วนหรือดินทรายเนี่ย จะไม่สามารถพยุงน้ำหนักของก้านใบที่ตั้งสูงได้ ถ้ามีลมพัดมาเนี่ย ก้านใบพวกนี้ก็จะหักล้มลงได้ สำหรับดินที่ใช้เนี่ย เราจะขุดขึ้นมานะครับ แล้วก็ ใช้ได้เลย <laughs> ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ เราจะป่นดินเนี่ยให้มันมีความละเอียดนิดนึงนะครับ แต่ไม่ต้องละเอียดมากนะครับ เป็นก้อนขนาดนี้ จริงๆก็ใช้ได้ละ ไม่ต้องละเอียดมาก แต่หากว่าเป็นดินเหนียว จำเป็นจะต้องป่นให้มันค่อนข้างละเอียดมาก เพราะว่าเมื่อนำไปแช่น้ำเนี่ย ถ้าเป็นดินร่วนและดินทรายเนี่ย ดินมันจะแตกเองโดยธรรมชาติเมื่อนำไปแช่น้ำ แต่หากเป็นดินเหนียวเนี่ย มันจะจับเป็นก้อนแล้วก็ไม่แตก นะครับ บางทีอยู่เป็นเดือนๆ แช่น้ำอยู่เป็นเดือนๆเลย มันยังไม่แตกเลย นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีดินแถวบ้านเนี่ย ก็สามารถซื้อดินเหนียวถุงจากร้านค้าเนี่ยมาใช้ได้เลย ถ้าเป็นดินเหนียวที่อ่อนและเปียกเนี่ย ก็นำดินเหนียวเนี่ยไปแช่น้ำให้เละเหลว นะครับ แล้วก็เอามานวด เอาดินเนี่ยมานวด นวดกับน้ำ ให้ดินเนี่ยเหลวเป็นเลน แล้วจึงมาปลูก แต่ถ้าเป็นวิธีง่ายๆเลยก็คือ เอาดินเหนียวเนี่ยไปตากแดด ดินเหนียวถุงๆที่ขายตามร้านนะครับ สำหรับปลูกบัว เอาไปตากแดดให้แห้ง แล้วก็นำมาทุบให้ละเอียด แล้วก็นำมาใช้ได้เหมือนกัน สำหรับการปลูกบัวฝรั่งนั้น เราจะหั่นด้านเง่า นะครับ ด้านเง่าที่มีแผลเนี่ย ให้ชิดขอบกระมัง แล้วเอาส่วนยอดของเง่าเนี่ย หันเข้าหากลางกระมัง นะครับ จะขุดดินลงไปนิดนึงนะครับ แล้วก็หันเง่าชิดขอบกระมัง แล้วก็หันยอดเนี่ย เข้าหากลางนะครับ จากนั้นก็ทำการกลบดินนะครับ เอาดินมากลบ เง่าไว้นะครับ อย่างนี้ นะครับ จากนั้นเนี่ย เราจะนำทรายมากลบทับผิวหน้า ให้หนาประมาณสัก 3 เซนติเมตรขึ้นไป สำหรับท่านที่เลี้ยงปลาในอ่างบัวนะครับ ปลาเนี่ยมันจะชอบคุ้ยเขี่ยดิน ขึ้นมานะครับทำให้ดินเนี่ยมันฟุ้งกระจายแล้วก็น้ำขุ่น การใส่ทรายลงไปเนี่ย จะทำให้ น้ำใส น้ำเนี่ยจะใสตั้งแต่วันแรกที่ เราเอา อ่างบัวลงไป ในอ่างน้ำเลยนะครับ ประมาณเนี้ยนะครับ พอละ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับสำหรับการเตรียมปลูกบัว สำหรับการปลูกบัวผัน บัวสาย บัวกระด้ง บัวเผื่อน บัวยักษ์นะครับ ข้อแตกต่างนอกจากลักษณะของภาชนะที่เป็นทรงสูงแล้วเนี่ย การวางตำแหน่งของบัวก็แตกต่างกันนะครับ ตำแหน่งที่ลงปลูกเนี่ย จะเป็น กึ่งกลางของภาชนะปลูก นะครับ อย่างเงี้ยไม่ต้องปลูกที่ขอบเหมือนกับบัวชนิดอื่นๆนะครับ เราจะปลูกที่กึ่งกลางเลยนะครับ ใส่ลงไป ขุดดินนะครับ ใส่ หน่อบัวลงไปนะครับ แล้วก็กลบดินให้มันลอยขึ้นมา แค่นี้เองสำหรับการปลูก บัวสาย บัวผัน บัวเผื่อน บัวยักษ์นะครับ บัวชิ้นสุดท้ายที่จะ ปลูกให้ชมนะครับก็คือ บัวหลวง วิธีการปลูกบัวหลวงเนี่ย นะครับ เราจะทำการ เซาะร่องบริเวณ ขอบอ่าง ที่จะทำการปลูกเนี่ย ให้มีความยาวเท่ากับ รากบัวหรือไหลบัวที่เราจะปลูกลงไป นะครับเพื่อที่จะฝังไหลบัวลงไปในดิน นะครับ บัวหลวงเนี่ยจะต้องปลูกที่บริเวณขอบอ่างนะครับปลูกให้ไหลบัวเนี่ยขนานไปกับขอบอ่างแล้วไหลบัวเนี่ยเจริญเติบโตเป็นวงกลมเนี่ยวนรอบอ่างนะครับ แบบนี้ ถึงจะถูกต้องถ้าเกิดวางไหลบัวไว้ตรงกลางเนี่ยนะครับ มันก็จะเดินไปแล้วก็ชนขอบอ่าง นะครับการเติบโตจะไม่ดีพอนะครับการเจริญเติบโตจะไม่ดีเหมือนกับ การปลูกบริเวณขอบอ่างนะครับ เมื่อเราขุดดินเสร็จปุ๊บเราก็เอาไหลบัวเนี่ยวางไว้บริเวณขอบอ่าง แบบนี้นะครับ แล้วก็ฝังดิน ไม่ต้องฝังให้ลึกมากนะครับ เอาแค่ดินกบไม่ให้รากบัวหรือไหลบัวเนี่ยมันลอยขึ้นมา แค่นั้นอะพอละนะ จากนั้นเราก็กลบด้วยทราย ด้วยความหนาประมาณ 3 เซนติเมตร เท่าๆกัน เพื่อ ให้น้ำใส นะปลาจะไม่สามารถมา กวนดินให้ขุ่นได้ จากนั้นเนี่ยเราจะทำการล้างอ่างบัวโดยการปล่อยน้ำเนี่ย ให้ไหลผ่านอ่างบัว จนน้ำเนี่ยใส เราจะใช้น้ำเนี่ย ไล่ฝุ่น ตะกอนที่ติดมากับทรายนะครับเศษผงต่างๆเนี่ยออกไป จนสังเกตว่าน้ำเริ่มใส เราก็จะยก อ่างบัวเนี่ยไปใส่ไว้ในอ่างน้ำอีกครั้งอีกทีนึง เนี่ยเอาสักขนาดนี้ก็ถือว่าใช้ได้ละนะ ขั้นตอนสุดท้ายเลยก็คือการนำ อ่างปลูกบัวเนี่ยลงไปในอ่างน้ำ ที่เราจะใช้ในการปลูกบัวนะครับ โดยอ่างปลูกบัวเนี่ยจะต้องมีการแช่น้ำทิ้งเอาไว้ อย่างน้อยเนี่ยประมาณ2สัปดาห์นะครับสำหรับอ่างใหม่ เพื่อป้องกันไม่ให้ เศษปูนเนี่ยมันละลายลงไปกับน้ำแล้วทำให้น้ำเนี่ยมีสภาพเป็น ด่างนะครับ โดยในการปลูกบัวที่ถูกต้องเนี่ย ระดับน้ำที่ใช้ปลูกบัวเนี่ย ควรจะมีใบเนี่ยลอยพ้นน้ำเป็นบางส่วนนะครับแล้วค่อยๆเพิ่มระดับน้ำขึ้น ถ้าเกิดว่าใบจมน้ำทั้งหมดเนี่ยบัวอาจจะตายได้ นะครับ